สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราพาคนป่วยไปหาหมอแล้วเนี่ย ก็ดูหน้าตาคนป่วยโทรมเล็กน้อย <laughs> ก็หมอก็ตรวจอย่างละเอียดแล้วนะคะ บอกว่าไม่มีอะไรค่ะ ไม่เป็นอะไร อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำในหูเล็กน้อย ก็ทีนี้ก็มีคน request มาค่ะว่า <laughs> คนป่วย request มาว่า อยากจะกินนี่ค่ะ ส้มตำปลาร้าแซ่บๆเนาะกับลาบไก่กับไก่ทอดด้วยค่ะข้าวเหนียว เราก็มาปิกนิกกันอยู่ที่ lake ชื่ออะไรนะ
Lake Barry Griffin ค่ะ
Lake Burley Griffin
อืม
รู้สึกคล้ายๆแฮร์รี่พอตเตอร์กริฟฟินดอร์ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นวิวของเรานะคะ วิวของเราไม่ใช่แค่นี้นะคะ นี่ที่จอดรถเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราไม่ได้มานั่งกันอยู่ในป่าทึบนะคะ แต่ว่านี่ค่ะ วิวข้างหน้าเรานี่อลังการงานสร้างมากๆเลยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า นี่ วิวข้างหน้าสวยมากๆ เป็นทะเลสาบ แล้วก็เป็นภูเขาชื่อว่า
Black Mountain
Black Mountain แล้วก็มีฝรั่งดีใจเห็นแดดออกมาตากแดดกันเต็มเลย เราก็เป็นหนึ่งในนั้น เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนไปแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณ 19 องศาเนาะ
อือฮึ
ไม่พูดมากดีกว่า เพราะว่ามีคนอยากกินส้มตำแล้ว เดี๋ยวต้องรีบไปกินกันนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนคะ หลังจากที่เราพาคนป่วยไปกินส้มตำปลาร้ามาเรียบร้อยแล้วคนป่วยของเราก็อาการดีขึ้นแล้วค่ะทีนี้ <laughs> ก็พามาเดินเล่นค่ะ อันนี้เขาก็จะเป็น lake นะคะ นี่สุดทางเลยเป็น lake แล้วก็เป็นอะไรนะ
Black Mountain
Black Mountain Mountain ค่ะ Black Mountain นะคะ
อือฮึ
ตอนนี้เราก็มายืนอยู่สุดขอบเลย ที่จะเป็นจุดชมวิวชม lake นะคะ แล้วก็
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราก็คงยืนอย่างนี้สักพักนึงเนอะแล้วค่อยกลับบ้าน แล้วยืนตากแดดกันให้คนไข้ตากแดดตากลมแป๊บนึงจะได้ดีขึ้น <laughs> มีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีป่วยวันนี้
ป่วย <laughs> โอเคงั้นขอไปดูแลคนป่วยกันนะคะ บ๊ายบาย